จับได้ได้เข้าได้ครับ
ครับ
มากะมาป้ารถจอดนี่เนาะ
ครับ
ผมก็ หา รายงานเจ้านาย เจ้านายก็บอกว่าอ่าให้ตรวจสอบดูว่ามันเป็น เกี่ยวกับยากออย่างกอ
อืมอืมอืม
ครับ ผมก็เลยไปเจิญกำนันมา
ครับ
เจิญกำนันกำนันก็มาช่วยกันพอ
ครับ
นี่ผมผมดูแล้วมัน มัน น่าจะ น่าจะเป็นยานะก็เลย ขออนุญาตนายตรวจก่อน
ครับ
นายเปิดบอกว่าให้ตรวจสอบให้สายตรวจมันยังร่องตรวจสอบดู
อืมอืม
ผมก็ใจจ่ายมีดนะเนาะจ่ายมีดจิ้มลงไปมันกินออกมา
อืม
กินออกมาผมก็บ่แน่ใจก็เลยบอกให้กำนันครับ ผู้ช่วยอะครับ เปิด กับปะพอดี
ครับผมถึงหมดแต่เหือครับยากี่ถุง
อายาเป็น ประมาณ เจ็ดล้านหกแสนนั่นแหละที่เขานับนี่นะ
อืมครับผมสามสิบแปดถุง
ประมาณนั้น สามสิบแปดถุง
ครับ
ก็
อืม
นำเรียนนายกับนายกับ ตามระบบของนายนะนายก็มาตรวจสอบมา
ครับผมแต่แต่รถนี่บ่มีเจ้าของบ่มีแผนมาจอด
บ่มีครับผมในส่วนนั้นผมบอกให้
อ่าฮะอยู่ในพื้นที่ไหนนี่
บ่ทราบ นี่เป็นของหมู่สี่ตำบลแม่ยางร่อง
อ๋อ
บ้านดอนชุม
อ๋อ โอเคขอบคุณ
ครับ
จับให้ดีๆเออน่ะเดี๋ยวก็ไปขน